สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการรีวิวโอบาไน SP ในศึกชิงแชมป์อ่าทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะที่ผมเอาลงไปนั่นเองนะซึ่งอ่าตอนเนี้ยผมได้ที่ สี่ คือตกอ่าได้ top สี่อ่ะต้องบอกว่าเขาใช้คำว่าได้ top สี่ แล้วก็ศึกอ่ะจบไปแล้วของผมอ่ะแต่ว่ามันยังเหลือชิงอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่แต่ว่าอันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูแยกกันอีกทีนึงในเอ่อคลิปตอนที่ตีเสร็จแล้วแต่ว่าวันนี้จะมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของโอบาไนที่ผมใช้ในการลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะดูแค่เฉพาะแมตช์ที่มันเป็นของโอบาไนแล้วกันอาจจะช้านิดนึงแล้วก็พลังเนี่ยปัจจุบันน่ะอ่าผมตอนที่ผมเอาลงไปในศึกทัวร์นาเมนต์น่ะผมจำได้ว่าพลังน่าจะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านประมาณนี้ คือไม่น่าจะถึง สิบสาม ล้าน แต่ว่าผมตีปกคลิปไปอ่ะประมาณ สิบสอง ล้านแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะดูในศึกทัวร์นาเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอามาตีแบบอ่าตีกับคนให้ดูขำๆแต่ว่าผมน่าจะไม่แน่ใจว่าผมเคลียร์ของออกไปแล้วยังนะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่าใน meta นี้อันนี้มาก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะเราจะมาอยู่ทางหน้าของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x7game นะใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกมติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x7game อ่ะหาเวอร์ชั่นที่มันเป็นทางด้านของลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกดหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัสหกตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครก่อนก็ตัวละคร โอบาไน SP ที่เป็นตัวละครนี้นั่นเองนะอ่ะอันที่ผมใช้เนี่ยตอนลงเนี่ยตอนนั้นพลังอย่างที่บอกไปน่าจะ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านประมาณนี้แต่ว่าไม่น่าจะถึง สิบสาม ล้านก็เลยแบบตีไปประมาณนั้นก่อนแล้วก็ตอนเนี้ยผมปลดออกหลายอย่างแล้วคือตรงเนี้ยที่เป็นของโจมตีกับอ่าท่าพิเศษก็ปลดออกแล้วแล้วก็เอ่ออาวุธเฉพาะกับอ่าคอมมาก็ปลดอันที่มันเป็น สูงๆออกแล้วเหลือแต่อันแบบเป็นขั้นศูนย์ธรรมดาอ่ะก็จะมีอย่างเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะปลดออกหมดแล้วตอนก่อนตอนเอาลงอ่ะผมน่าจะใส่เป็นเซตมังกรลุงครบเซตเลยคือเอาของตัวละครที่ไม่ได้ใช้มาใส่ก่อนแล้วก็เอาลงรีวิวแต่ว่าตอนเนี้ยคือเอาของออกไปเยอะแล้วอ่ะ อันเนี้ยตอนเนี้ยพลังอยู่ที่สิบล้านแปดแสนกว่าๆก็น่าจะพอรีวิวได้กับตีกับคนแบบขำๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในแมตช์อ่าทัวร์นาเมนต์กันก่อนว่ามันได้ประมาณไหนนะของตัวละครนะซึ่งทัวร์นาเมนต์รอบเนี้ย ผมเอาลงเพื่อจะเอาไว้ทำคลิปด้วย แต่ก็แตกที่สี่ไปนะ คือรอบก่อนอ่ะอ่ารอบทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่แล้วผมจำได้ว่าผมชนะคนนี้อยู่แล้วก็ตอนนั้นอ่ะผมน่าจะได้ที่สองนะ ก็คือมาแพ้ฝั่งซ้าย คือฝั่งขวาผมได้แชมป์มาเป็นที่สองอ่ะแล้วก็มาแพ้แต่ว่ารอบเนี้ยเราเอามาตีแบบอ่าเอาโอบาไนมาลอง test ดูว่าเป็นยังไงบ้างว่าพอไหวหรือเปล่าก็ได้ประมาณนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เอาจากอ่ารอบสิบหกทีม น่าจะรอบสิบหกหรือสามสิบสองสักอย่างประมาณนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูจากนี้กันก่อน เริ่มจากคู่แรกอ่ะโอบาไนของผมเนี่ยเจอกับมิจิกัสึอันเนี้ยชิลหน่อยเพราะว่าเวลกับดาวห่างกันค่อนข้างเยอะ ถึงตัวละครมันจะคนละอ่าคนละระดับกัน แต่ว่าตัวละครผมอ่ะมันเหนือกว่าเยอะอยู่นะ ทั้งดาวทั้งอะไรพวกนี้ก็เลยแบบปิดจบไปค่อนข้างไวพอสมควรนะนี่อ่ะมาถัดไปเป็นแมตช์ที่สองแมตช์ที่สองเนี่ยก็เจออันนี้เจอกับอินุสุเกะอ่ะอันเนี้ยเป็นดาวลุงนะหนึ่งดาวลุงแต่ว่าเลเวลอยู่ที่สามร้อยสองก็ยังถือว่าน้อยอยู่ คือมันยังห่างกันเยอะอยู่นะ ยังถือว่าห่างกันเยอะอยู่แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวละคร เอส พี อ่ะคือผมอ่ะไม่ได้แทบไม่ได้เติมเลยนะ แทบไม่ได้เติมของตัวละคร เอส พี เลย ตัวละคร เอส พี ทั้งแทบจะทั้งหมดในดีผมอ่ะแทบจะไม่ได้เสียตังค์เลย เพราะส่วนมากเนี่ยเราจะแลกจากอ่าตู้ของ ยู อาร์ แลกรอบละสองตัว คือสัปดาห์หนึ่งอ่ะมันมาสองรอบ เท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งถ้าแลกครบอ่ะมันจะได้สี่ตัว แต่ละตัวเนี่ยจะได้รอบละสี่ตัวสี่ตัว ก็ประมาณสิบกว่ารอบอ่ะไม่ไม่ถึงสิบรอบอีกตัวละครมันใช้แค่ประมาณสามสิบสี่ตัว ก็ประมาณเกือบสิบรอบก็ ไม่กี่เดือนอ่ะเดือนสองเดือนบ้างประมาณนั้นน่ะก็น่าจะได้ครบสี่ดาวลุงแล้วก็ถ้าใครแลกครบหมดจริงๆอ่ะมันก็จะได้ฟรีประมาณนี้ คือผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคนอ่ะบอกว่าเออไม่น่าไปลงทุนกับตัวละคร เอส พี เลยหมดไปตั้งเยอะไม่เก่งเลย <laughs> damage เหมือนกับมด damage เหมือนมดเลยอะไรประมาณนั้นเออก็ผมเคยพูดไปแล้วแหละตอนต้นคลิปไอตอนต้นของเวอร์ชันลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเคยพูดไปแล้วแหละว่าอย่าไปลงทุนกับตัวละคร เอส พี มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อืมแต่ก็ยังมีคนลงทุนอยู่เพราะว่าต้นเกมมันเอามาไว้แบกได้ ส่วนตัวผมอะต้นเกมคือผมปล่อยทิ้งเลย เล่นตามที่มันมีแล้วก็ใครจะตีผมต้นเกมเนี่ยคือเชิญตามสบายไม่เอา top ไม่เอาอะไรเลยอ่ะมาอ่ารอบแชมป์ของสายนี้ก็เจอกับมิจิกสึเลเวลสองเก้าเจ็ดอ่ะประมาณนี้ มาลองดู อีกฝั่งนึงอ่ะไม่ใช่ว่ากระจอกนะ เพราะเมื่อกี้ดูเนี่ยมันมีตัวละครสีดาวรุ้งอ่ะเยอะอยู่นะ พวกมิสซิรี่อะไรพวกเนี้ยสีดาวรุ้งอยู่แต่ว่า มันแล้วแต่ตัวละครแล้วกันอ่ะ ฟาดไปทีเดียวสิบเจ็ดล้านจบๆก็ถือว่าชิลอยู่นะยังถือว่าชิลอยู่ มา มาคู่นี้เจอกับโกโจซาโตรุอันนี้อ่ะรอบนี้เราแพ้ คือดาวเนี่ยเท่ากัน ดาวเท่ากันเลเวลผมมากกว่าสามเลเวลแต่ว่าตัวละครที่มัน tier สูงกว่า ถ้าอยู่ระดับไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยโอกาสชนะมันเยอะกว่าอยู่แล้ว ก็เลยแบบอ่ะแพ้ไปสำหรับแมตช์นี้ แต่ว่าอีกสองทีมยังชนะอยู่นะ คือถ้าโอบาไนผมแพ้และอีกสองทีมอ่ะผมมีแพ้สักรอบหนึ่งอ่ะน่าจะฮาพอสมควรนะ อ่ะตีไปก่อน อันนี้โดนใบด้วยนะโดนใบเราตีไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันก็โดน damage ไปด้วยนะเพราะเราใส่โซสะท้อนเออยังไม่ได้ให้ดูของเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่เสร็จก่อนเดี๋ยวเราไปดูของตัวละครกันว่าใส่อะไรประมาณไหนบ้าง มา อาจจะไม่ได้ใส่แบบ full tank ร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังพอมี damage บ้างนะคือจะกะเอาแต่ สะท้อนมันก็ไม่ไหวอ่ะ อ่ะตีไปอีกฝั่งหนึ่งก็เลื่อนลดนะ แต่นี่มันเป็นโล่อยู่มั้งเลยแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะตีไปสิบหกล้านไม่เข้าเลย คือมาเจอกับมิจิอ่ะผมคิดว่ามันก็ลำบากนะเพราะมิจิโล่ก็หนาอยู่พอสมควร เจอกันอย่างเงี้ยลำบากอยู่และอย่างมิจิมีใบมี stun มีลดเกรดอีกนะนี่แหละมันทำให้ตัวละครเราเล่นยากนะ แต่จริงๆปกติมิจิมันไม่ค่อยเอามาหนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วส่วนมากเขาจะใช้เป็นอินุสเกะหรือไม่ก็เซสึ meta ตอนนี้น่าจะเป็นเซสึนะที่เอามาตีอ่ะเนี่ยโดน stun ตาย โดน stun หนักมากอ่ะ damage อ่าผมเนี่ยทำไปเก้าสิบสี่อ่าเก้าสิบสี่ล้านน่าจะจากการสะท้อนแหละเพราะอีกฝั่งเนี่ยมันโดน damage ไปร้อยล้านด้วยแล้วก็มันตีแค่ห้าสิบเก้า อีกฝั่งหนึ่งอ่ะตีห้าสิบเก้า heal ไปสามสิบแปดผมอ่ะโดน damage ไปหกสิบสอง เออแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันโดนไปสิบล้านนะ damage ผมทำแค่เก้าล้านสี่ทำไมมันโดนไปสิบล้านวะไม่เข้าใจอ่ะประมาณนี้มา ถัดไปเป็นคู่เอ่อสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์อันนี้ของรอบทัวร์นาเมนต์อ่ะนี่เจอกับเซสึ บอกแล้วอันนี้คือปกตินะเขาจะใช้เซสึเนี่ยใน meta หนึ่งหนึ่งกัน ส่วนมากแทบจะทุกคู่นะที่เป็นของ top serve แบบมันจะใช้เซสึกันมากกว่าหนึ่งหนึ่ง มันอาจจะปิดไวหรือมั้งเนี่ยคือเซสึอีกฝั่งหนึ่งตีผมนะแต่เลือดเขาลดไปเองไปครึ่งหลอด เขาตีเราแต่ว่าเลือดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันลดไปครึ่งหลอด อ่ะประมาณนี้อันนี้คือข้อดีของโอบาไนนะมันสะท้อนค่อนข้างแรงแล้วก็มีความถึกอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์ขนาดนั้นนะที่แบบเป็นอมตะเจอกับ meta แล้วมันจะสู้ได้นะมันไม่ขนาดนั้นอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย อืมเน็ต เน็ตหลุดเรียบร้อยหนึ่งที อ่ามาช่วงนี้ฝนมันตกนะ ช่วงนี้ฝนตกหลายที่ก็ตกหนักเนาะอากาศอ่าเขาเรียกอะไรนะ สภาพอากาศแล้วก็พวกสัญญาณแล้วพวกนี้บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะของแมตช์เมื่อกี้ เอ่อ เอาไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ รอบนี้มันยังไปรอบคัดเลือกอยู่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้อ่าอันนี้ มา คืออ่าได้ดูอีกรอบหนึ่ง จะดูว่าเซสึอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเขาปิด buff นะเอ่อเซสึอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมปาดมาปุ๊บแล้วเขาก็โดน damage เองไปเยอะอยู่นะเห็นไหม ตีสองทีตัวเองลดไปเกือบครึ่งหลอดนะ เอออันนี้คือข้อดีของโอบาไนนะ ดีมากแต่ว่า meta นี้ผมคิดว่ามันก็เล่นลำบากแหละคือโอบาไนถ้าจำไม่ผิดมันไม่น่าจะมีอมตะมั้งคือมันมีความถึกมีโล่แล้วก็เหมือนจะมี heal แล้วก็น่าจะประมาณนั้นส่วนอีกฝั่งนึงอ่ะมันมีอมตะด้วย ต่อให้โดนแรงแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังมีอมตะไม่ตายง่ายๆอีกอย่างคือ เหมือนเราจะไม่มี stun นะไม่มีซีซีแต่ว่าอีกฝั่งนึงอ่ะมันมีซีซี มันเลยเป็นข้อด้อยกว่าค่อนข้างเยอะอยู่ อย่างที่เคยบอกแหละ มันตัว meta เก่าเนาะไปเจอ meta ใหม่มันก็สู้ไม่ได้หรอก อ่ะ ปาดมา ปาดอีกฝั่งหนึ่งก็เจ็บนะ แต่ว่า อืม นั่นแหละ มันมี limit นะ มี limit ของมัน อ่ะ เอ่อเราตีไปเนี่ยยี่สิบล้าน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตีมาร้อยล้านนะ อีกฝั่งหนึ่งตีมาร้อยล้าน เราโดนไปร้อยสิบล้าน เนี่ยถือว่ามีความถึกในตัวค่อนข้างสูงมากนะ แล้วก็เราตีหรือสะท้อน damage ไปเนี่ยแค่ยี่สิบสามล้านนะ อืม ประมาณนี้ มา เดี๋ยวเรามาดู อ่า item สวมใส่ของตัวละคร เพราะว่าใน Zenith Duel เนี่ยผมไม่ได้เอาลงแล้วนะอ่า Zenith Duel ที่เป็นทีมสามสามหกอ่ะ อ่ะสามสามห้าอันนี้คือผมไม่ได้ลงละ ผมเอาตัวละครอื่นลงแทน อ่าโอบาไนไม่ได้เอาลง เอาแค่ ยู อาร์ ลง แล้วก็มี SP แค่อ่ามุซันตัวเดียว ส่วนโอบาไนไม่ได้เอาลงละ มา ส่วน item ที่ใช้อ่า rune ที่ใช้ต่างๆนะของตัวละครก็ skill เนี่ยผมเอาไปนี้เพิ่ม เอช พี Speed แล้วก็พลังโจมตี แล้วก็อันนี้ใช้เป็นเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้ใช้เป็นอัตราคีห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้เพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์ stack ได้ห้า stack ประมาณนี้ แล้วก็ skill ต่างๆก็เลเวลเต็มหมด แล้วก็อันเนี้ยเราไม่ได้ใส่แล้ว ก่อนหน้านี้เอาใส่อยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เอาใส่อ่ะ แล้วก็เอ่อ rune rune ที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้เป็น combo แล้วก็เป็นลด H อ่าลด speed สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมทำให้ตัวละครมันหนาขึ้นนะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นเอ่อเพิ่มคียี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเอามาช่วย damage ด้วยนิดหน่อย เอามาไว้แบบโอกาสตีคีอะไรพวกนี้ อ่ะ แล้วก็เป็น heal ต่อ turn turn ละ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวละครมันมีเด้งเลือดเรื่อยๆ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ที่ใช้คือเป็นสะท้อน damage กับเจาะเกราะนะ อันนี้คือมันเป็น rune set ของ top serv อะที่เขาเคยใช้นะ ผมเลยเอาแบบเซตนี้ตอนนั้นมาแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ คือมันใช้เป็นเซตนี้อ่ะ อาวุธสามสิบ แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยตอนที่ลงอ่าทัวร์นาเมนต์อ่ะผมเอาเป็นทางด้านของอันนี้เป็นโซ่อันนี้อ่ะแค่นั้นเลยแล้วก็เอ่ออันนี้เป็นคอมมาเนี่ยอ่ะประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราไป test แบบบ้านๆเลยแล้วกัน คือขี้เกียจสลับ item ละอ่ะประมาณเนี้ยพลังอยู่ที่สิบล้านแปดแสนกว่าๆเกือบสิบเอ็ดล้านนั่นเองนะมาเดี๋ยวเราไป test กัน เอาเป็นอืมเอานาคิเมะออกดีกว่า แล้วก็เอาเป็นโอบาไนไปอ่ะประมาณนี้เอาโดมะไปนะเพราะโดมะผมทำเป็นเซต ซี ซี แทน คือเอามาลองทำเป็นเซต ซี ซี แทน แล้วก็ skill ตรงนี้ก็เป็นเพิ่ม damage เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยเป็นเพิ่มเอ่อ debuff accessory สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่ม damage อ่ะแล้วก็ส่วน rune เนี่ยผมเปลี่ยนเซตใหม่ ก็คือเนี่ยใช้เป็นลดคีสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มเอ่อ debuff resist เอ๊ะโอกาสติด debuff สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็นี่เป็น combo แล้วก็อันนี้ใช้เป็นล้าง ซี ซี แล้วก็เป็น taunt อ่ะแล้วก็อันนี้ใช้เป็น speed กับตีแล้วมีโอกาสล้าง buff คู่ต่อสู้ทั้งหมดประมาณนี้ อันอื่นก็เนี่ยประมาณเนี้ยมังกรก็ยังใส่ตามที่มีอยู่อ่ะมาเดี๋ยวเราลอง test กันเอ่อเริ่มจากเอานี้ก่อนแล้วกัน ง่ายๆเลยคุณ เอ็น ที Channel ยี่สิบเจ็ดล้าน มา อันนี้คือตัวละคร damage หลักเราแทบไม่มีเลยนะ เพราะว่าเอ่อโดมาก็เป็นบ้านๆไม่ได้ใส่ของ ตัวละครหนึ่งก็มีประมาณนี้อ่ะ ตีมาเดี๋ยวดูกันตอนท้ายเนี่ย damage มันจะทำได้ที่เท่าไหร่นะเพราะว่าเอามาไว้ข้างหน้าเนี่ยเวลาศัตรูตีปกติเนี่ยมันจะโดนอ่าตัวละครหน้าก่อน เหมือนโดมาตีแล้วไม่ติด stun เลยนะนี้ ไม่ติด freeze เลยอะ แต่ว่ามีน้ำแข็งกัดอยู่นะแต่ว่าไม่ติดเป็นแบบ stun เลย แล้วก็มี taunt ไหมอ่าติด taunt อยู่นะนี่นี่เมื่อกี้เกียวเมย์เหมือนจะติด taunt แต่ว่าโดน stun ไปด้วย คือใส่ taunt มาผมคิดว่ามันโอเคอยู่เล่นเป็นสาย ซี ซี อ่ะผมว่าโอเค อย่างที่เคยบอกไปแหละว่าโดมะมันไม่ได้เหมาะกับสาย damage นะ สาย ซี ซี โอเคกว่า อันนี้เลยแบบใส่มามี taunt มี stun มีอะไรพวกนี้ด้วยตอนแรกกะจะใส่เป็นลด speed กับตัด heal นะแต่ว่าคิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ ลด speed อะถ้าเราฆ่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มันก็เท่านั้นนะนั่นตายเรียบร้อย อ่ะตีมา โดนโดมาเต็มๆเลยเมื่อกี้ อ่ะลองดูก่อน ต้องรอดูตอนท้ายนะว่า damage มันจะทำได้ที่อ่าทำได้ประมาณเท่าไหร่ อ่าตีมาเห็นไหมอุซุยก็ถือว่า damage แรงนะแต่ก็ไม่ตายยังถือว่าติดโล่อยู่ แต่ว่าโล่น่าจะใกล้หมดแล้วเนี่ย โปะเข้ามาเดี๋ยวขอปิด buff แล้วกันโอบาไนมันไม่ได้มี buff แบบอะไรให้ดูจ๋าขนาดนั้นนะ อ่ะปิดไป โปะเข้าให้ เบิ้ลอีกทีนึง อืมไม่โดนอันนี้เป็นอมตะอยู่นะตีไม่เข้า เคียวมาอาวุธเทพ ผมคิดว่า damage มันก็เอาจริง damage ตัวละครมันอะถ้าไม่แบบจังหวะดีๆจริงๆอะมันก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะหรอก คือยิ่งถ้าเล่นเป็นทีมอย่างเงี้ยถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ ulti เดี่ยวหรือว่าอะไรที่มันโดนจังๆอะ damage มันก็ทำได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ะตีมาแต่ว่ามันได้เปรียบตรงที่ว่าอ่าถ้าเอาไว้ข้างหน้านะศัตรูเวลาไล่โจมตีหรือตีปกติเนี่ยมันจะโดนโอบาไนคืออย่างน้อยเนี่ยมันสะท้อนจากการตีปกติได้กับการไล่โจมตีได้อืมถือว่าโอเค ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวก ulti ที่แบบเล็งตัวพลังโจมตีเยอะหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ตัวละครที่ดึงดึงการโจมตีมาให้ตัวเองอ่ะ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอ skip เลยแล้วกันน่าจบแล้วอ่ะ damage เนี่ย ถือว่าไม่ได้ทำเยอะมากนะตัวละครอื่นก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะ damage ทำไปอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านคือมันก็ค่อนข้างเฉลี่ยกับตัวละครอื่นอืมประมาณนี้ตัวละครอื่นเนี่ยอย่างเซซึเนี่ยตีไปสิบล้านนะ อ้าวไม่ใช่สิบล้านอ่าร้อยล้านของเราเนี่ยอ่าตีไปยี่สิบเก้าล้านอืมร้อยล้านก็ถือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยมา เออมันน่าจะโดนโดมาอย่างเดียวปะเนี่ยโดมาโดนไปเจ็ดสิบสามล้านโอ้โหเหมือน skill เล็งเป้าชัดๆอ่ะเดี๋ยวอีกสักคนนึงแล้วกันขอพลังสามสิบกว่าล้านแล้วกันเอาแบบกลางๆถ้าไป test สี่สิบล้านผมคิดว่ามันจะเยอะอ้าวนี้แล้วกันสามสิบหกล้าน มาลอง test คนนี้สามหก มามามาสามสิบหกล้าน อ่ะเดี๋ยวรอดูโดมะว่าจะติดอ่า taunt หรือเปล่า จะให้ดูด้วยว่ามันโอเคหรือเปล่านะของตัวละคร อ่า เหมือนจะไม่ติดเลยนะ เฮ้ย ไม่ไม่ติดทั้ง taunt ไม่ติดทั้ง stun เลยเหรอโดมะ โอกาสซีซีมันก็เยอะอยู่นะ อ่ะ กดปิด buff ไปแล้วกัน แล้วก็ตีไปก่อน ตี ตี เวลาตัวไหนที่มันใส่เป็น เอ่อ คีแล้วไล่โจมตีอ่ะ มันจะโดนตัวหน้านะ มันจะไล่โจมตีตัวหน้าก่อน เพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนจากของโอบาไนได้ ผมเลยคิดว่าเอาไว้ข้างหน้าดีสุดละ และอย่างคือเกียวมีมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะจริงๆ ถ้าโดนหนักๆมันก็ตายอ่ะ เกียวมีอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งตัวอะไรมันตายมันตายไวจัง มิสริ อ่ะ ตีมา คือไอ้พวกตัวละคร ulti อย่างเงี้ย ถ้ามันโดนโอบาไนอ่ะ ผมคิดว่าสะท้อนหนักอยู่นะ แต่ถ้าไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ อันนี้ ulti ไป stun ไปสอง freeze สองตัว เดี๋ยวนะ มี taunt ปะ ดู buff ก่อน อืม ดูไม่ทันปะ taunt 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 เหมือนจะมีแต่ stun นะ มองไม่เห็น taunt เลยว่ะ skill แม่งรัวปิด buff กันเกิน อ่ะ อย่างนั้นยังถือว่าถึกอยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนอัน อ่า ตอน ulti ของเซสึมันโดน น่าจะ น่าจะโดนโอบาไนนะ คือมันไม่ได้โดนโดมะ คือผมคิดว่าถ้าโดนตัวอื่นอ่ะ มันมีโอกาสตายอยู่นะ อ่า ถ้าอย่างพวกโดมะอะไรพวกนี้ที่มันตัวบางๆหน่อยนะ แล้วก็มิสซิรี่เมดอย่างเงี้ยที่มันแค่สามดาวลุงนะ มันจะมีโอกาสตายอยู่ เพราะไอ้พวกนี้มันไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ของเต็มด้วยนะ ถ้าเป็น S สองตัวบนน่ะ อ่า มิสซิรี่อสูรน่ะของเต็ม เกียวมีของเต็ม แล้วก็โอบาไนเนี่ย ของไม่เต็ม แต่ว่าตัวละครมีความถึกอยู่แล้ว คือถ้านับในบรรดาสามตัวนี้นะ ไอ้มิสซิรี่เมดกับโดมะเนี่ยน่าจะบางสุด เพราะมันดาวไม่เต็มกับมันเป็นตัวละคร damage แล้วก็ไม่ได้ใส่แบบของจ๋าขนาดนั้นนะ นั่นตายไปเรียบร้อยแล้ว มันจะโดนหนักไปหน่อยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราดูตอนท้ายแล้วกัน damage จะได้ประมาณกี่สิบล้าน ผมคิดว่ามันก็กลางๆนะใน meta เนี่ยมันด้วยความที่ว่ามันเป็นแค่ตัวละคร เอส พี เนาะ แล้วก็ meta เก่า มันเลยแบบสู้ตัวละคร meta ใหม่ไม่ได้ เอาจริงตอนนี้รอมุจิโร่ร่างใหม่มานะ ยังไม่มาสักที อ่านี่เรากด skip แล้วกันนะ เพราะว่าโอบาไนมันตายไปแล้ว กด skip อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตีไปสามร้อยเก้าสิบล้านเลยเหรอ ไปตีมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เอ่อ โอบาไนอยู่แค่สาม turn นะ อยู่สาม turn turn ตายตอน turn สามอ่ะ damage เนี่ยทำไปหกสิบห้าล้าน คือน่าจะทำจากการสะท้อนด้วยแหละ เพราะว่าโดน damage มาสิบล้านนะ แค่สาม turn นะสาม turn โดน damage มาสิบล้าน แล้วก็ทำ damage ไปหกสิบห้า น่าจะสะท้อนจากตอนของเซสึตอนแรกแหละ ประมาณนั้น อ่ะ เซสึก็ตายตอน turn สามเหมือนกัน อืม ประมาณนี้ คือมันตีกันไปจนถึง turn สิบเลยอะด้วยความที่ว่าทีมเราเนี่ยตัวละคร damage มันไม่ได้จัดนะ ก็เลยแบบน่าจะตียืดเยื้อไปหน่อย แต่ว่า ทำไมมึงถึงทำ damage ได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยสามร้อยเก้าสิบล้าน อันเนี้ยผมคิดว่ามิสซิรี่อสูรเนี่ยไม่ตาย เพราะว่ามิสซิรี่อสูรไม่ตาย damage เลยทำได้น้อยนะ ถ้าตายเนี่ยมันจะทำได้เยอะกว่านี้อีกประมาณนี้อ่ะโอเคแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นตู้ของอุซุยเนาะก็ ถามว่าควรเปิดไหม meta นี้ก็ควรเปิดอยู่นะอุซุยยังถือว่าเก่งอยู่นะยังถือว่าเก่งคุ้มค่าแก่การเปิดอยู่ก็จัดไปแล้วกันแต่ส่วนตัวเนี่ยผมได้อุซุยแล้วแล้วก็กรอบผมได้แต่รอบที่แล้วแล้วก็เลยแบบว่าไม่เอานะเอาไว้แค่ประมาณนี้พอก็คือมีกรอบแล้วแล้วก็ไม่มีโปรไฟล์ก็ได้โปรไฟล์ไม่ได้เพิ่มอะไรยกเว้นความสวยงามอืมประมาณนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคิวทางซ้ายพิมพ์ไว้ขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแบบครับผม